บทสวดจุละชัยยาปกรณ์ณโมเมพุทธเตชะสาและปณัตยะธรรมิกาเดชปะชชรประสิทธิประสีเทวานารายะประเมสุสิทธิพมมาจาอินทาจัตตุโลกาคัมพีทกกาสมุธาภูตุงคังคาจะสัพพมาชยประสิทธิพวันตุเตชัยยชัยยเทนิเทนี้อุตติอุตตินาทิกนาทีชัยยาชัยยคัคคนละตมนิสายนิรายสายเสนนาไม่รว่าฉับคนะนอรชีชัยยชัยยคัมพีละสมพีนาเคนธนาคีปีสาจภูตากกาลี ชัยยชยาทุนิมิตาโรคีชัยยะสิงคีสุธาธานามุกขาชายยชยาวรุณามุขสาตาชัยยะชยาจำปาทินาคกุรักันทกชัยยะชยาขัดชะคนตตลงสุกราผูชงสีหะพยัคฆ์ทีปาชัยยะชยาวรุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปนสุทธิกนรดีชัยยชยาสุขาสุขาชีวีชัยยชยาธรณีตอเบสัทธาสุชยาชัยยะชยาธรณีสันตินัทธา ชัยยชยามังกราตัญญาภวเคชัยยะชยาวรุณายาเคชัยยะชยารักเสษรสุรภูชเตชาชัยยะชยพมเมนธัคนาชัยยะชยราชาธิราชาชัยชัยยะชยปัทวีสัพพังชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชยมเหสุโรุคารุคาินเทวาชัยยะชยยพระมาสุรัคโขชัยยะชยนาโควิทโกวิรุปปโคจันทิมาโรวี อินโทจัเวนเตโยจัก,กูเว,วรโรวุโนปิจักอาคีวาโยจักปัชนโทกุมาโดทัตตลัตโกอัฐาระสะมาเทวาสิทธิตาปัสสะอาธทโยอิเสโนสาวกาสัพพาชยรามโมภาวันตุเตชยาธโมจักสังโคจักทัสปาโลจักชยกลงเอตนาชยาตชนาชยสถิภาวันตุเตเอตนาพุทธาตชนะหุนตุเตชยะมังค์รังชยปิพุษษสัเสิมโตอายังมารสะจะปปาปิมโตปราชโยโอโคจัมโพธิมันเด โมทิตาเฉยธาภมคณามเหสีโนชายุปิปุสสติมัโตอายังมาราสัจปาปิมัโตปาราชโยุอโคชัมโพธิมันเดวโมทิตาเฉยธาอินทะคณามเหสีโนชายุปิปุสสติมัโตอายังมาราสัจปาปิมัโตปาราชโยุอโคชัมโพธิมันเดวโมทิตาเฉยธาเทวคณามเหสีโนชายุปิปุสสติมัโตอายังมาราสัจปาปิมัโตปาราชโยโอโคชัมโพธิมันเดวโมทิตาเฉยธาสุปันนะคณามเหสีโน ชายปิปุสสัดสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชวโคสัยงโพธิมันเดปโพธิตาชยุทานะคะขณาเมเฮสีโนชายปิปุสสัดสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชวโคสัยงโพธิมันเดปโพธิตาชายุทาศภมมคคดามเฮสีโนะฉันโตโพธิยามุเรสกายนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิโชโหหิชายสมังคารอาปะดัชดาปันเกศเศษ ปทาวิปกภิเศษเกพพะพุทด,ดังคาปโตผงติดสมก,กตังสม,มังคารังสุปาผตังสุขุทตังสุโกโนสม,มตุตโตจักสุธรรมภูมะจาริสุขพระคีน,นังไรกะมังโจริมังภระคินังภระคินคังโลกะมังพิเดพระคีนังพระคีน,นิกโตละพันตะเตถพระคีเนเดอาาัตถาอัตถาสุตดาวิทาพุทธสัสนีอะโรคาสุตตาโาทาหทาสหัสสัพพิยาติพิสมันตุโคนโตโตยเทวา อเซมิงธานิทิกตาทิคาุกัสภาหุนตุสุตาหุนตุสัพทารัขันตุสัพพาสตาระัขันตุชีนาสสตังยากาจิปัตนาเตสังสเพโปโเรนตุมโนรัฐายุตกาเลอวันสตุวสังวสาวราหกกาโรคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะตาราหัง บทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวัมเมสุตังเอการัสมยังพควาสาวาัตถยังวิหรารติเชตวนเนอานากปีติกาสาาาัสะอรเมตะระโขพักวะพิคูมันเตศิพิคโวติพระทันเตติเตพิคูพักวะโตปจโสสุงพักวะเอดทัทโวจั อุปทาวาภิกขเวตถาคาังลุปทาวาตถาคานังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตาธรรมยามตาสัพเพสังขาจติตังตถาคโตอภิสมุติอภิสมนติอภิสมุตอวิสมเณตวจิขติเทเสติปัญญาเปติปัญทาเปติว anyway. uh ิวารติวิภัสติอุตานิกรติสัพเพสังขาจติอุปทาวาภิกขเวตถาคานังลุปทาวาตถาคานังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตาธรรมยามตาสัพเพสังขารุขาติตังตถาคโตอภิสมุติ อภิสมุติอภิสมุตวาอภิสมณตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรติสัพเพสังราทุคาติอุปทาวาภิคเวตถาคานังอุปทาวาตถาคานังทิตาวาสาถาตุธรรมิตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตติตังตถาคโตอภิสมุติอภิสมติอภิสมุติวาอภิสมณตวาจิกคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรติสัพเพธัมมา อนตติอิทัมโมโจกภควาอตตมนาเตภิกขูภควะโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพันเทกะรัตคา,าถาอะเดังนานวาคัามมยานปะิกังเขียอนอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาเรียงปะเฮนตังอปันตันนตังอนาคตังสิ่งเป็นดีก,กระดับไปแล้วสิ่งเป็นหดก็ยังไม่มา ปัญจุนปันจะโยธรรมังตถาวิปัสติอสังขีรังสังกุมปังตังวิทามนุพรูไฮเยผู้ไดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่ายๆขอนแขนงเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชื้อกิจจามาตักปังโกชัญญามรลังสุเวความเพียรไปที่ต้องทําในวันนี้ข้าจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นาคิโนสังคันเตนะมหาเสนมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมจจุลาซึ่งมีสนามากยังไม่เป็นสาหรับเรา เววังวิหารดิมาตปิงอ,อโหรตะมาตันทิตังตังเวพันเทกาตติสันโตจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่ำเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสั่งเวขาปัญจะเวกะคณะ สัพเพสังขารนิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วเราไปมีเราหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่จะตตายไปสัพเพธรรมานิตาสิ่งหายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวันชีวิตต่างชีวเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมะนางควาามตยยยเป็นนของง่ัื อวสังมายามบิดพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารับประโยช์สานางเมีชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตงาตงเมญยตางชีวิตของเราเป็นของเมเที่ยงมางมร่างเมียตางความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวอายังกายอยอาจิดังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอปเปตวิญญาณหันประจากวิญญาณชุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอดิเสสติจากนอนทักปะวิง่งซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุดดังวัดท่อนไม้ท่อนฟืนยัดถังหาประโยชน์มีดานิจาวัะสังฆราสังขารทลายไม่เที่ยงหนออุปาถะวรแลรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวัรเงุนสันติขันเกิดขึ้นแล้วยำดับไปโดยสัมบูปะสมุสโขความเข้าไปสงบระงับสังขารหลายเป็นสุขย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจักสหายทางโวงกำลังตายอยู่วัดินสูดจอมเิสเลที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายตัดเทวหามิสามี เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันณนะที่ไม่เอทัสสังสยงความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย